ที่เคารพนะครับ และก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ในของผมนะครับเป็นกลุ่มที่ 3 กลุ่ม อวตารโมเดลนะครับ วันนี้เราจะมา present ในเรื่องของโมเดลในเรื่องของอวตารโมเดล อวตารโมเดลเป็นโมเดลเสมือนนะครับ เป็นรูปแบบการบริหารงานการจัดการที่ใช้เสมือนในกรณีที่เราไม่อยู่นะครับ เราก็สามารถจะใช้โมเดลตัวนี้เป็นตัวแทนในการจัดการทำงานของเราได้นะครับ และโมเดลนี้นะครับจะใช้ในการบริหารทีมนะครับ ใช้ทีมเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จนะครับ ซึ่งอวตารโมเดลมี องค์ประกอบดังต่อไปนี้เชิญครับ
ค่ะอวตารโมเดลนะคะก็จะประกอบด้วย 7 ตัว 7 คำนำไปสู่ความสำเร็จคำแรกค่ะตัว A ค่ะ attitude นะคะก็คือการที่จะทำงานนะคะต้องมีทัศนคติที่ดีคิดบวกไว้ก่อนค่ะ อันที่ 2 ค่ะตัว V ค่ะ vision นะคะก็คือมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนะคะ ตัวที่ 3 ค่ะ action นะคะคือการลงมือทำค่ะ คิดแล้วก็ต้องทำทันทีค่ะ
ครับผมตัวที่4นะครับก็จะเป็นตัว T นะครับก็คือทีมนะครับในการทำงานร่วมกันเนี่ยแน่นอนว่างานจะเดินไปข้างหน้าได้ก็จะต้องร่วมกันทำงานร่วมกันเป็นทีมนั่นเองนะครับส่วนตัวถัดไปนะครับตัวที่ 5 ตัว A นะครับก็จะเป็น adaptation นะครับ adaptation ก็คือการปรับประยุกต์นะครับในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือ ผลดีนะครับต่างๆเนี่ยเอามาปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ที่สูงกว่านั่นเองนะครับส่วนตัวที่ 6 ก็คือ relationship ครับในการทำงานทุกๆกระบวนการเนี่ยเราจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์ที่ดีภายในทีมด้วยนั่นเองครับผม และตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ 7 ก็คือตัว S นะครับซึ่งแน่นอนว่าในการทำงานเป็นทีมแล้วเนี่ยผลที่ออกมามันจะต้อง success นั่นก็คือประสบความสำเร็จนั่นเองครับ
ค่ะสำหรับโมเดลของเรานะคะจะเป็นโมเดลที่ทำงานภายใต้กระบวนการของ PDCA นะคะสำหรับตัว P นะคะตัว P โมเดลของเราที่อยู่ในส่วนของตัว P ก็คือการวางแผนนะคะก็จะอยู่ที่ ตัว attitude นะคะก็คือทัศนคติแล้วก็ vision ก็คือวิสัยทัศน์นะคะสำหรับตัว D ก็คือจะอยู่ที่ action แล้วก็ตัว team นะคะสำหรับตัว C นะคะก็คือจะอยู่ที่ adaptation นะคะสำหรับตัว A ก็จะอยู่ที่ relationship แล้วก็ตัว success ก็คือความสำเร็จนะคะสำหรับโมเดลของเราจะมีการทำงานก็คือมี input output แล้วก็ process ใน input ของเราก็จะเป็นเกี่ยวกับการวิเคราะห์ SWOT ของสถานศึกษานะคะบริบทของสถานศึกษาว่าเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็มาเป็น output ก็คือจะเป็นโมเดลของเราก็คืออวตารโมเดลนะคะสำหรับ process ของเราก็คือจะเป็นตัวของ success ก็คือความสำเร็จของการทำงานค่ะ
ค่ะแล้วก็นี่ก็คือกระบวนการทำงานที่ทำให้เราไปสู่ความสำเร็จนะคะ ดังนั้นนะคะการมีทัศนคติที่ดีค่ะ มีวิสัยทัศน์ปฏิบัติทันทีนะคะ สามัคคีทีมงาน แล้วก็ รู้การประยุกต์ค่ะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์ความสำเร็จนำไปสู่อวตารโมเดลค่ะ ขอบคุณค่ะ